คุณรู้หรือไม่ว่าเพียงคุณฝึกโยคะ เพียงไม่กี่ท่าไม่กี่นาทีต่อวันคุณจะได้รับประโยชน์มากมายจากท่าที่ฝึกนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะนั่นแก้อาการปวดหลังด้านล่างนะคะ ปวดแน่นหน้าอกหายใจติดขัด ให้เพื่อนๆนอนนะหงายนะคะ แล้วก็ค่อยยืดนะหลังยาวๆขึ้นสูงๆหายใจเข้าหายใจออกในท่าปลานั่นเองแล้วกลับนะลำตัวมาศอกติดพื้น แล้วเราก็อยู่ในท่างูนั่นเองนะคะ ตามองไปบนเพดาน ท่านี้เราจะได้ยืดตรงบริเวณ เส้นตรงกล้ามเนื้อไหปลาร้าช่วงหน้าอกแล้วก็ท้ายทอยนั่นเอง แล้วก็ยืดแขนขึ้นไปอีก แล้วก็นะคะค่อยๆขยับตามองไปด้านบนนะคะ บิดลำตัวไปด้านซ้ายด้านขวา ท่านี้เราจะได้ยืดตรงบริเวณสะโพกด้านข้างนะคะ ข้างลำตัวได้ดีมากๆ ใครที่มีอาการปวดเอวนะคะ ต่อไปนะคะ แขนตั้งศอกกับพื้นมือนะมาจับที่ฝ่าเท้ากดลงไป โอ้โห จะได้ทั้งขาด้านหน้านะคะ แล้วขานะด้านในนั่นเองนะคะ รวมทั้งยืดฝ่าเท้า ใครที่ปวดข้อเท้าหรือว่าปวดตรงเลนหน้าแข้งนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกยืดช้าๆ ท่านี้ถ้าใครฝึกได้นะช้าๆนะคะ จะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บนะคะ เพราะเราจะยืดกล้ามเนื้อที่สั้นนะคะ ให้ยืดยาว แล้วก็กลับไปในท่างูนั่นเอง ท่านี้นะคะ ตามองไปบนเพดาน ช่วยยืดตรงบริเวณนะคะ เส้นตรงหน้าคอ และลงไปที่ไหปลาร้า แล้วช่วงหน้าอกให้เราผ่อนคลายและหายใจได้คล่องขึ้นนะคะ และลดอาการปวดหลังนั่นเอง ใครที่มีเวลามาฝึกด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณค่ะ